บางแสนเนี่ยเป็นทะเลใกล้กรุงเทพคนไปเยอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เกิดเหตุพิเรนพิเรนเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนเอารถไปขับเที่ยวในบางแสนและปรากฏว่าไปขึ้นนอนอยู่บนหลังคาครับเขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาอยากถ่ายคลิปเท่านั้นครับ
อืม
อืม
เนี่ยแหละครับคนที่เห็นก็งงไปตามกันเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
เขาไม่ได้เกาะด้วยนะ
ไม่ได้ก่อรถแล้วคนที่ขับข้างในไม่ได้มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งหรือว่างอนกัน
ค่ะ
ไม่เหมือนกับคลิปก่อนหน้าที่บอกว่ามีคนไปเกาะตามง้อแฟนอะไรแบบนี้
สามีภรรยากันนะ
ไม่ใช่ครับ
อืม
อันนี้เป็นเพื่อนกันนะครับจากคลิปเนี่ยเห็นเลยนะครับว่ามีคนไปนอนส่งเสียงดังอยู่บนรถเนี่ยครับแล้วก็ขับรอบบนเวียนวงเวียนโลมาบางแสนเนี่ยแหละครับ
ครับ
ที่จังหวัดชลบุรีมีรถมอเตอร์ไซค์ขี่ตามด้วยครับแล้วก็ส่งเสียงเชียร์กันอย่างสนุกสนานเลย ผู้สื่อข่าวเลยเดินทางไปยังบริเวณวงเวียนบางแสนนะครับจุดที่เกิดเหตุในการถ่ายคลิปเนี่ยนะครับไปพบกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิไตรคุณธรรมที่ชลบุรีเจ้าหน้าที่เขาก็เล่าให้ฟังครับบอกว่าขณะที่รอนั่งช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุอยู่ก็มีกลุ่มคนกลุ่มนี้ขับรถเก๋งสีดำมาที่วงเวียนโลมาครับขับวนไปวนมาทีแรกเขาก็บอกว่ามีคนนอนกอดที่ฝากระโปรงหน้ารถก่อน คนคนนี้ก็เปลี่ยนครับจากหน้ารถขึ้นไปบนหลังคารถอีกทีนึงนะครับแล้วก็ทำท่าคล้ายกับการว่ายน้ำอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยแหละครับ เขาบอกว่าแม่ มันมองกันเป็นเรื่องของความสนุกสนานเฮฮาเลยแต่คนอื่นๆที่ไม่ได้รู้เห็นเนี่ยก็มองว่านี่เป็นเรื่องอันตรายมากนะครับถ้าเกิดเหตุผิดพลาดขึ้นมาคนที่ใช้รถใช้ถนนที่ตามมาเนี่ยอาจจะ ทำให้เกิดอุบัติเหตุและอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้นะครับล่าสุดครับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ เข้ามอบตัวกับตำรวจเรียบร้อยครับที่สภ.แสนสุขนะครับไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เรียบร้อยครับเพราะว่าถูกแรงกดดันจากโลกโซเชียลไม่ไหวครับเอาล่ะคนขับรถเก๋งคือนายจตุพรอายุสามสิบห้าปีนะครับส่วนผู้ที่ว่ายน้ำอยู่บนหลังคารถนะครับคือนายปิยะอายุยี่สิบเก้าปี นายจตุพรคนขับเขาบอกอย่างนี้ครับบอกว่าต้องขอโทษสังคมแหละทำลงไปเพราะว่าต้องการทำคอนเทนต์เอาสนุกเท่านั้นครับ คือถ่ายคลิปเนี่ยไปลงคอนเทนต์บนโลกออนไลน์เอาสนุกสนาน
อืม
ส่วนนายปิยะที่ปีนขึ้นไปทั้งบนกระโปรงรถบนหลังคาเนี่ยก็บอกว่าวันนั้นผมกินข้าวหมากเข้าไปด้วยครับทำให้เกิดความคึกคะนองเนี่ยไปฟังเสียงทั้งสองคนดูครับ
ค่ะ
เรายอมรับใช่ไหมที่ขี่รถคันดังกล่าว
ยอมยอมรับครับยอมรับครับ
นึกนึกยังไงครับ
คือทำคอนเทนต์กันสนุกสนุกครับคือไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับขอโทษสังคมด้วยครับ
อ๋อ อ่า ครับ อ่ะ ส่วนเราที่ดิ้นอยู่หลังรถใช่ไหม
ครับผม
อ่า เรานึกยังไงครับ
ผมกินข้าวหมากไปครับ
อ่า
ผมก็เลย
คือคือขนอน
นึกทำคอนเทนต์ ครับ
คือขนองเนาะ
ครับ
เออก็รู้ว่าการกินข้าวหมากเนี่ยมันจะมีคล้ายๆมีแอลกอฮอล์อยู่นิดนึงเพราะมันเกิดการหมักอืมแล้ว
อืม ค่ะ
แต่มันจะขนาดนี้เลยเหรอ
อาจจะแบบ คึกคืนคึกคัก
ข้าวหมากเนี่ย
เออแล้วมี
มันจะทำให้คึกขนาดนี้
เคยไหมเคยไหมเคยลองไหม
เคยกินก็
อืม
ไม่คึกเหรอ
ไม่ขันไม่ไม่ไม่พี่เลนอย่างเงี้ย
อ่ะไม่พิเรนนะไม่พิเรนแต่ว่าเขาอยากทำคอนเทนต์แหละเอาล่ะแต่ว่าอะไรที่มันผิดกฎหมายมันสุ่มเสี่ยงก็โดนโทษกันไปนะครับเบื้องต้นเจ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจให้เกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไปนะครับ
ค่ะ อืม อืม อันตรายมากอย่าลอกเลียนแบบนะคะน้องๆ
ครับ